มีด ห้า เล่มที่มีโมเดลหลุดออกมานะครับ และมีการคาดการณ์ว่าจะมาในกล่องหน้าของเกม Counter สอง ครับ ซึ่งผมก็ขอขอบคุณนะครับ ข้อมูลจากทาง Reddit ด้วยครับ มาดูที่มีดเล่มแรกนะครับ ในส่วนของมีด Kunai Knife ครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ในส่วนของ Twin Blade Knife ครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ในส่วนของมีดที่มีชื่อว่า Trench Knife ครับ ต่อไปในส่วนของ Kukri Knife ครับ สุดท้ายก็ในส่วนของมีด Tanto Knife ครับ สาเหตุว่าทำไมนะครับถึงมีโอกาสที่จะเป็นมีดในกล่องถัดไปนะครับ เนื่องจากว่าในทุกๆกล่องหลังจากกล่องดำและไม่ใช่กล่องที่การันตีมีดชนิดนั้นๆ ของสีทองที่อยู่ในกล่องก็จะมีด้วยกัน ห้า ชนิดครับ อย่างเช่นกล่อง Dream and Nightmare ครับ ซึ่งสีทองนะครับก็จะมีมีดด้วยกัน ห้า เล่มครับ เล่มที่หนึ่ง Bowie Knife Butterfly Knife แล้วก็ Falchion Knife ครับ แล้วก็ในส่วนของมีด Huntsman แล้วก็ Shadow Dagger ครับ อีกกล่องหนึ่งเช่นกล่อง Chroma Case ครับ ก็จะมีสีทองเหมือนกันนะครับ ห้า เล่ม คือมีด Bayonet Flip Knife Gut Knife แล้วก็ในส่วนของ Karambit ครับ กับในส่วนของ เอ็ม ไนน์ ครับ โอเคเนื้อหาก็มีประมาณนี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ